วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
อย่างช่วงนี้เนี่ยเราจะเน้นวัตถุมงคลที่ดีทางเรื่องเงินทองโชคลาภ
ครับ
หนุนดวงเสริมดวงแก้ชงเป็นหลัก
ครับ
ด้วยเหตุที่ว่า เศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยเงินต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
คนเราต้องดวงดีก่อน ถ้าดวงดีเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีหมดอะ
ครับผม
ถ้าคนเราดวงไม่ดี อะไรมันจะไปดีได้ถ้ายังดวงไม่ดีอยู่ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย มันต้องเกี่ยวกับเรื่องเสริมดวงหนุนดวงเป็นหลัก แล้วก็อย่างที่ คนเล่นพระสมัยโบราณบอกว่า ถ้าดวงตกเนี่ย ให้หากะลาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทอง
ครับ
กับเมฆสิทธิ์ของวัดอนงมาพกติดตัว
ลูกอมเมกสิทธิ์
เพราะว่าราหูเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าให้คุณให้โทษ
ครับ
อ่าแล้วก็ลูกอมเมฆสิทธิ์ของวัดอนงเนี่ยดีทั้งเรื่องหนุนดวง วัตถุมงคลที่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเรื่องหนุนดวงนี่คือสุดยอดที่สุด
แต่มันแพงแพงอาจารย์
บูรพาจารย์โบราณนี่ให้ความเชื่อถือมาก แต่โดยส่วนตัวเราเนี่ยถ้าเรื่องหนุนดวงเนี่ยเชื่อมากที่สุดก็คือลูกอมเมฆสิทธิ์วัดอนงหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แบบถูกต้องในฉบับของวัดอนง
ครับ
และที่ผ่านมาเนี่ยมีวัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่ง แทบที่เห็นมาก็จะเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวเนี่ยที่เอาเนื้อเมฆสิทธิ์มาสร้าง แล้วก็เป็นเมฆสิทธิ์ตำราของวัดอนงซึ่ง บูรพาจารย์สืบทอดกันไว้แล้วก็เอามาผสมเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์สร้างให้ ก็คือนี่เลยเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์ดูเดี๋ยวโปรดิวเซอร์นั่งหลับ
อืม
นี่ นี่เดี๋ยวโปรดิวเซอร์นั่งหลับ ชัดไหม อ่าแล้วข้างหลังให้ข้างหลังดูด้วยข้างหลังอูมเป็นหลังเบี้ย อ่าเดี๋ยวให้ถ่ายดูทีเดียวเลย
อาจารย์ตั้งแต่ อาจารย์ตั้งแต่เราออกรายการมานี่อาจารย์ยังไม่ได้ออกเนื้อเมฆสิทธิ์
ไม่มีเนี่ยรุ่นแรก
ยังไม่มีอันนี้รุ่นแรกที่อาจารย์ออกมานะครับ
รุ่นแรก ครั้งแรกที่ออกเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์อ่า
ครับ
ก็มีรุ่นเนี้ยแล้วก็ไม่ใหญ่มากอย่างที่เห็นเนี่ยไม่ใหญ่มากพกง่าย
เขามีคนว่าอาจารย์ว่าชิ้นใหญ่มันห้อยยาก
อ่า ใช่เพราะว่าตอนนี้ สมาชิกรายการอาจารย์แขกจะเป็นจอมขมังเวทหมดแล้วใส่กันเป็นพวงเลย
แล้วแล้วผู้หญิงก็เยอะอาจารย์รู้รู้สึกอาจารย์
เออ โอ้โห ผู้หญิงก็ใส่กันเป็นพวงนะแล้วโอ้โหไม่ต้องใส่กันเยอะขนาดนั้นหรอกดูว่าอะไรสำคัญแล้วก็มาใส่เช่าไปก็ไปเก็บไว้ถึงคราวสำคัญใช้อะไรก็เอามาพก
ครับ
สับเปลี่ยนเราเองยังสับเปลี่ยนผ้าเลย
ครับ
อะไรเราเห็นว่าช่วงนี้ดวงไม่ดีก็พกของหนุนดวง
ครับ
เราจะไปเจรจาค้าขายก็พกของเกี่ยวกับเรื่องเจรจาเราจะไปในที่อันตรายก็เอาคงกระพันนำหน้าไว้ก่อนแคล้วคลาดไว้ก่อน
ครับ
อ่า ในเรื่อง หนุนดวงทั้งหมด ถ้าเป็นวัตถุมงคลและก็เป็นของอาถรรพ์เนี่ย ถ้าถามอาจารย์แขกหรือสอ ยังไงยังไงก็ต้องยกให้เมฆสิทธิ์
ครับ
เมฆสิทธิ์นี่เกิดการเป็นวิชาเล่นแร่แปรธาตุคล้ายๆเนื้อทองสัตตโลหะ ที่สร้างโดยบุรพาจารย์โบราณที่มีความรู้ แล้วก็ชนวนมวลสารในการสร้างเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยหลักๆเลยก็คือต้องผสมเหล็กไหล ที่
หลักๆเลยอาจารย์
ดีทางเรื่องเงินทองโชคลาภที่เรียกว่าเหล็กไหลเงินยวง
อืมไหลเงินยวง
กะเหล็กไหลสุริยันราชาที่ดีทางเรื่องอำนาจ
สุริยันราชา
เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธคุณของเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย ก็เลยได้พุทธคุณของเทพเทวาที่พิทักษ์รักษาเหล็กไหล เอาลงไปในวัตถุมงคลด้วย
อืม ครับ
วัตถุมงคลที่สร้างด้วยเนื้อเมฆสิทธิ์ ถูกอ้างเยอะ ส่วนใหญ่แล้วจะกัดสี ให้เหมือนเนื้อเมฆสิทธิ์ แต่ถ้าผสมเป็นชนวนมวลสารขึ้นมาแล้วหล่อเป็นเมฆสิทธิ์เลยไม่มี ยืนยันเลยว่าไม่เคยเห็น
ไม่มี
เห็นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นแรก
อืม
แล้วก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนอีกเลย
ครับ
อ่าก็คือ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาทำเนี่ยเขาทำเป็นอันนี้ด้วย เป็น พระอินทร์จำแรง
พระอินทร์จำแรง
อ่าพระอินทร์จำแรงก็คือเทพสี่หูห้าตา
อืม
สร้างเป็นสี่หูห้าตาด้วย ประวัติความเป็นมาของสี่หูห้าตาเนี่ยถ้าใครตามเราก่อนหน้านี้เนี่ยจะรู้เพราะเราเคยเอาสี่หูห้าตาเนื้อไม้ มาออกให้คนเช่าแล้วแต่คราวนี้คนตามใหม่ก็มีอีก
ครับ
เราก็เลยต้องมาเท้าความประวัติเรื่องสิวห้าตาแบบคร่าวๆให้คนเข้าใจก่อน
ครับ
สิวห้าตาเนี่ยเป็นพระอินทร์จำแรงเขามีนิทานพื้นบ้านของทางล้านนาว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง มีความกตัญญูต่อบิดามารดาเป็นเลิศ มีการประกอบสัมมาอาชีพแบบไม่เบียดเบียนใครเลย
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์อย่างสูง
ครับ
ครบถึงซึ่งพรหมวิหารสี่
ครับ
แต่ไม่รวย
แต่ไม่รวย
ทำเท่าไหร่ก็ไม่รวย พระอินทร์เนี่ย เห็นถึงความเพียรและความกตัญญูต่อ บิดามารดากับบุคคลคนนี้ก็เลยจำแรงแปลงร่างตัวเองลงมา เป็นแมงสี่หูห้าตา ก็คือเป็นตัวสี่หูห้าตาเหมือนลิง แล้วก็มานั่งช่วงหน้านั้นเป็นหน้าหนาว ก็เลยมานั่งอยู่ในคอกควาย
ครับ
ขนาดว่าเป็นสัตว์ประหลาดนะก็คือสี่หูห้าตาที่ตัวประหลาดละอืมเป็นสัตว์ประหลาดตัวประหลาดแล้วแต่ด้วยความเมตตากรุณาต่อสัตว์เนี่ย แต่ หนุ่มคนเนี้ยก็ยังก่อไฟ ด้วยความที่เป็นหน้าหนาว
ครับ
ก็เลยก่อไฟเอาไว้ให้แมงสิวห้าตากันหนาว
ครับ
อ่าก่อไฟเอาไว้กันหนาวเพื่อให้ ความความร้อนของไฟเนี่ย พึ่งพาแก่ สิวห้าตาได้ไม่หนาวปะไม่หนาวตายอ่ะ
ครับ
ภาษาชาวบ้านคือไม่หนาวตาย
ครับ
แต่ตัวสิวห้าตาเนี่ยกลับเอามือหยิบถ่านแดงๆแล้วก็กินเข้าปาก ก็คือกินไฟอ่ะกินไฟที่เป็นของร้อนเข้าปาก
ครับ
แล้วถ่ายก็คือขี้ออกมาถ่ายออกมา กลายเป็นทองคำหนุ่มคนนี้ก็เลยเอาทองคำที่เป็นอุจจาระของสิวห้าตาเนี่ย
เป็นทองคำ
ก็คือเป็นขี้ของสิวห้าตาเนี่ยเอาไปขาย
ครับ
จนรวยอ่ะ
ครับ
อืมก็เลยกลายเป็นเศรษฐีที่มั่งมีเงินทองแต่ก็กลายเป็นเศรษฐีที่ใจบุญช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก คราวนี้เนี่ยเขาเชื่อกันบูรพาจารย์โบราณว่า
อืม
ตัวสิวห้าตาอยู่กับใครผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ย เราทำมาอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เราจะกลายเป็นคนที่มีเงินทองโชคลาภอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เครื่องรางสิวห้าตาเนี่ยเลยกลายเป็นเครื่องรางชั้นสูงของทางล้านนาและหาคนสร้างได้อย่างยากมาก คราวนี้กลับมาที่เนื้อเมฆสิทธิ์ก่อนประวัติเมื่อกี้สิวห้าตารู้แล้วว่าเป็นพระอินทร์จำแรงลงมาเพื่อช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก
ครับ ครับ
เราปัจจุบันเงินในกระเป๋าไม่มีก็ตกทุกข์ได้ยากแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนทุกคนนี่ก็ตกทุกข์ได้ยากหมดมันก็เลยกลายเป็นว่า ช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ได้ไป เราก็นึกตัวเราว่าเราเป็นคนตกทุกข์ได้ยากนะให้พระอินทร์มาลงมาช่วย
อาจารย์แล้วอย่างสี่หัวตาเนี่ยผมถามนิดนึงต้องห้อยคอหรือพกยังไงอาจารย์ไอเนื้อเนี่ย
พกยังไงก็ได้
กระปุกกุญแจได้อะไรก็ได้อ๋อ
เป็นพวงกุญแจก็ได้พกยังไงก็ได้แฝงคอก็ได้ยังไงก็ได้
โอเค
พกยังไงก็ได้สิวห้าตานี่คือพกยังไงก็ได้
โอเค อันนี้ไม่มีใบฝอยนะอาจารย์
ไม่มีเพราะที่วัดก็ไม่ได้ให้อะไรมาเลยอ่ะให้พระใส่ถุงถุงก็ถุงกับแก๊ปด้วยใส่เอาใส่ถุงซิปธรรมดาก็ใส่ถุงกับแก๊ปมาให้ร้อยองค์อ่ะ
ไม่มี เดี๋ยวเราก็ใส่ส่งซื้อไปให้ลูกค้าต่อ
ก็มาไงก็ไปงั้นอ่ะเพราะเราก็ไม่มีไม่ใช่ของเราอ่าวิธีการแพ็คเข้ามาไงแล้วก็ส่งไปงั้นอ่ะไม่มีฝอยไม่มีอะไรงั้นอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาเชื่อว่าสิวห้าตาแค่พกติดตัวก็เทวดาก็จะนำเงินทองโชคลาภมาให้แล้ว
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ พกติดตัวได้
ครับ
คราวนี้กลับมาที่เมฆสิทธิ์ คุณวิเศษของเมฆสิทธิ์เนี่ยเหนือคณานับ
ครับ
เป็นเรื่องเมตตาโชคลาภคงกระพันแคล้วคลาดอำนาจแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือหนุนดวง
หนุนดวง
ใครที่ดวงตกข้อหามยามร้ายถึงขั้นชะตาขาดคอขาดนะ ว่ายังไงก็ตายแน่นะ บุรพาจารย์โบราณเชื่อว่าพกเมฆสิทธิ์ก็ยังไม่ตายอ่ะ
อืม
คนที่นอนพังงาบพังงาบไม่สบายนะถ้าเอาเมฆสิทธิ์ไปให้พกก็ไม่ตายอ่ะ
อืม
แต่ถ้าใครจะถึงขั้นแบบชะตาถึงคาดจริงๆเนี่ย เมฆสิทธิ์มันก็จะแตก
อ๋อมันแตกเลยอาจารย์
อ่ามันก็จะแตก เพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครพกติดตัวไว้แล้วแตกเนี่ย
นี่ถ้าเรา
หนึ่งทำบุญเยอะๆสองสวดมนต์เยอะๆสามไปสะเดาะเคราะห์ซะ
พอมี
เตือนไว้เท่านี้แหละ
พอมีเคราะห์แน่นอนเลยอาจารย์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เพราะเมฆสิทธิ์นี่นอกจากว่า คือยังเป็นของที่เอาไปใช้ในการ ตรวจดวงชะตาได้ด้วยถ้าเราพกเอาไว้สิวห้าตาเนี่ย
อืม
ถ้าใสใสแววแววเข้มเข้มเนี่ย แสดงว่าเรากำลังดวงดี
อย่างวิ่งวิ่งนี้อาจารย์เนี่ยโอเค
อ่าเราแสดงว่าเรากำลังดวงดีแต่ถ้าคุณคุณเขียวเขียวค้ำๆเนี่ยดำๆเนี่ยแสดงว่าดวงไม่ดี
อื
เพราะฉะนั้นนี่พยายาม
ม
รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีในการระวังตัวไว้
คือมันวัดได้เลยอาจารย์
อ่า คือเขาเรียกเป็นยังไงเป็น เป็นการทำนายดวงได้อะ
อย่างนี้เราพกมันก็ทำนายดวงเราได้อย่างนี้เลยอาจารย์
เป็น คือไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนหรอกทำนายดวงตัวเองได้ถ้าพกเมฆสิทธิ์ติดตัวสรุปแล้วมันดีอ่ะเออใครไม่เช่าก็บอกเลยกูก็ไม่มีโง่แน่มึงไม่เช่าก็โคตรโง่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่มีให้แค่ร้อยองค์หมดแล้วก็หมดเลยอ่ะ
ครับ
ไม่มีแล้ว
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ